ครับกับผมศาสตราจารย์ดร.สมพร ธุรีนะครับคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ ประวัติการทำงานนะครับเริ่มตั้งแต่ รับราชการนะครับปี 2541 นะครับก็ได้บรรจุราชการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยนะครับก่อนแล้วก็ย้ายมาที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับในส่วนของตอนที่ขอตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับก็นอกจากของบวิจัยภายนอกนะครับแล้วก็ในมหาวิทยาลัยของเราแล้วนะครับก็ได้มีการเผยแพร่องค์ความรู้นะครับโดยการสนับสนุนจากสวพนะครับในเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้นะครับงานวิจัยนะครับแล้วก็ตีพิมพ์ในระดับชาติและนานาชาติโดยเฉพาะได้ไปนำเสนองานวิจัยนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็ได้รางวัลเหรียญทองนะครับแล้วก็ประเทศไต้หวันนะครับก็ได้รางวัลพิเศษมาด้วยอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นฐานที่สำคัญในการทำงานวิจัยนะครับแล้วก็ได้ตีพิมพ์ในระดับนานาชาตินะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับส่วนหนังสือนี่ก็เป็นเรื่องจิตรกรรมเชิงวิเคราะห์นะครับในจิตรกรรมฝาผนังของภาคใต้เชิงวิเคราะห์นะครับแล้วก็ได้มีผู้ทรงนะครับพิจารณาแล้วก็ประเมินผลงานนะครับในศาสตร์สาขาทัศนศิลป์นะครับทั้ง3ท่านแล้วก็ได้มีการปรับปรุงแก้ไขอันนี้ผลงานก็เป็นเชิงสังเคราะห์องค์ความรู้ใหม่จากงานวิจัยนะครับก็ อันนี้ก็เป็นแนวทางในการที่ขอตำแหน่งศาสตราจารย์ครับ สำหรับอาจารย์นะครับหรืออาจารย์ผู้สอนในระดับมหาวิทยาลัยนะครับที่กำลังจะทำตำแหน่งทางวิชาการนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับลงมือทำนะครับเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าการที่ลงมือทำนั้นมันก็จะเกิด ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับตอนนั้นแหละครับที่ทุกท่านจะได้แก้ปัญหาแล้วก็ปรับนะครับโดยเฉพาะให้เข้าเกณฑ์นะครับเป็นพื้นฐานแรกนะครับโดยเฉพาะงานวิจัยนะครับสำหรับอาจารย์ที่จะขอผศ.นะครับก็ขอให้นะครับของบวิจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับสถาบันหรือภายนอกนะครับแล้วก็งานวิจัยของท่านก็นำไปตีพิมพ์นะครับในวารสารวิชาการหรืออาจจะนำเสนอการประชุมทางวิชาการ อย่างน้อยก็ TCI ฐาน2นะครับหรือฐาน1แล้วก็เล่มของท่านก็จะต้องเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะในสายมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์หรือว่าสายศิลปกรรมนะครับแล้วก็ในส่วนของงานสร้างสรรค์นะครับท่านก็สามารถทำได้นะครับโดยการไปเผยแพร่อาจจะแสดงนิทรรศการนะครับแล้วก็มีเล่มประกอบผลงานที่แสดงถึงที่มาแล้วก็กระบวนการแล้วก็ผลไปด้วยนะครับอันนี้สายทางด้านศิลปกรรมของเราก็ถือว่าเป็นเอกสารที่สำคัญนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของหนังสือนะครับหนังสือก็ ขอให้อาจารย์ทุกท่านนะครับพยายามที่จะเชื่อมโยงในแต่ละบทนะครับแล้วก็มีแนวทางหรือว่าอะไรที่จะให้องค์ความรู้ให้กับผู้อ่านนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของคำผิดต่างๆหรือว่าการอ้างอิงนะครับหรือการวิเคราะห์การเชื่อมโยงในแต่ละบทนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องสรุปนะครับในเรื่องของแนวความคิดของ ผู้ที่เขียนบทความเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในหนังสือเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวในลักษณะแบบนี้ก็ เชื่อว่านะครับจะมี ประสบความสำเร็จได้นะครับ ครับใน การนะครับขอตำแหน่งทางวิชาการที่ประสบความสำเร็จนะครับได้นี่ก็ขอขอบคุณนะครับเบื้องต้นเลยก็คือท่านคณบดีที่คณะศิลปกรรมของเรานี่นะครับทั้งสองท่านนะครับอดีตคณบดีก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนาเหมวงศานะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยอาริยาสุอังคบดินทร์นะครับที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์ในการส่งเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำวิจัยหรือการเขียนหนังสือต่างๆนะครับแล้วก็ ท่านผอ.สวพ.นะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีที่ท่านให้การสนับสนุนในเรื่องการของงบประมาณต่างๆถ่ายทอดองค์ความรู้นะครับงานวิจัยต่างๆรวมทั้งนะครับท่านผอ.ประชาสัมพันธ์นะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการเผยแพร่องค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยหรือหนังสือนะครับต่างๆหรือว่าการบริการวิชาการนะครับรวมทั้งท่านอธิการบดีนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมหมายผิวสะอาดนะครับท่านรองอธิการ นะครับท่านรองกิจชนภูมิกิติพิษนะครับ แล้วก็ผอ.กบค.ด้วยนะครับที่ท่านสนับสนุนนะครับอำนวยความสะดวกในการส่งผลงานมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนมาโดยตลอดจนได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์นะครับสาขาวิชาทัศนศิลป์ครับ